สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JT Movie ช่องที่มีการสรรหาหนังมาสปอย คลิปนี้ผมจะพาทุกคนเคลื่อนย้ายจากโลกไปยังดาวอังคารกับเรื่องจอห์นคาร์เตอร์ เรื่องราวของหนังเรื่องนี้เนี่ยมันก็จะเกี่ยวกับชายคนหนึ่งที่ไปโผล่ที่ดาวอังคาร ไปโผล่ตอนที่มีสงครามพอดี และเขาจะทำยังไง เขาจะช่วยคนที่นั่นหรือไม่ หรือว่าเขาจะหาทางกลับมายังโลก เรื่องราวจะจบลงแบบไหนนั้นไปรับชมผมสปอยได้เลยครับ แต่คนที่ไม่ชอบการสปอยนะก็ปิดคลิปนี้ไปได้เลยนะ ไม่ว่ากันครับณดาวอังคาร ได้มีเมืองเมืองหนึ่งที่มีชื่อว่าโซเดนกา คือเมืองที่ชอบล่าอาณาจักร พวกมันคือสิ่งที่คอยจะทำให้ดาวอังคารนั้นเริ่มตายลงไปเรื่อยๆ แต่ก็มีอยู่เมืองเมืองหนึ่งที่ยังกล้าต่อกรกับพวกมันไม่ยอมสยบ เมืองนั้นก็คือฮีเลียม ได้ทำการต่อสู้มาโดยตลอด ทำให้สามารถปกป้องรักษาเมืองได้ถึง หนึ่งพัน ปี แต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ล้วนเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาครับ โซเดนกานั้นถูกโจมตีที่ทะเลทราย ซึ่งผู้ที่มาโจมตีนั่นก็คือประมาณว่าเป็นพวกทวยเทพนะ พวกมันมีชื่อเรียกว่าเทิร์นมันรับใช้องค์เทพี พวกมันบอกว่าองค์เทพีของพวกมันนั้นได้เลือกชายคนนี้ที่เป็นผู้นำของโซเดนกา ซึ่งมันก็คือตัวร้ายอะนะ ชื่อของมันมีชื่อว่าเซปไท เลือกให้ทำภารกิจประมาณว่าเป็นขี้ข้านั่นแหละครับ เพราะถ้าหากทำตามพวกมันแล้ว ไอ้เจ้าเซปไทนี้เนี่ยก็จะได้ครองดาวอังคารทั้งดวง โดยคนที่นั่นเขาเรียกดาวอังคารว่าบาซู ที่ดาวโลก จอห์นคาร์เตอร์ หรือว่าพระเอกของเรานั่นเอง ได้เดินทางหลบหลีกจากการสะกดรอยตามของชายปริศนา เขาได้เข้ามาทำการฝากพินัยกรรมอะไรบางอย่าง แต่ว่าคนที่สะกดตามเขามาก็ยังอยู่ แล้วภาพก็ตัดมาที่ชายคนหนึ่งที่เป็นหลานของเขา ได้ถือใบพินัยกรรมนั้นเอาไว้ และได้เดินทางมายังบ้านของลุงจอห์นเขา แล้วทนายของจอห์นนะก็บอกหลานว่าจอห์นตายไปแล้ว เสียชีวิตกระทันหันในห้องหนังสือ หลานนั้นก็เสียใจมากครับ ทนายก็บอกว่าก่อนที่เขาจะตายเขาจะชอบขุด ชอบขุดรอนแรมไปทั่วโลกขุดกอต่างๆ และบอกว่าขุดเพื่อทำการวิจัยอะไรบางอย่าง แต่ทนายคนนี้ก็พูดกับหลานของจอห์นว่าเหมือนจอห์นนั้นขุดเพื่อค้นพบอะไรบางอย่างมากกว่า ไม่ใช่งานวิจัย และหวังว่าก่อนตายนั้นเขาจะค้นพบมันแล้ว หลานชายก็บอกกับทนายว่าอยากจะเคารพศพของลุง คือประมาณว่าลุงกับหลานสองคนนี้อยู่ไกลกันและไม่ค่อยได้เจอกันนะครับผมว่านะ หลานก็เลยเพิ่งรู้ว่าลุงนั้นเพิ่งเสียอะไรทำนองนั้น พอมาถึงที่ห้องเก็บศพแล้วก็ทนายก็อธิบายว่าลุงเขาน่ะห้ามฉีดยาดองศพ ห้ามเปิดฝาโลง ห้ามมีพิธีกรรมต่างๆ และที่สำคัญประตูของห้องเก็บศพนี้ มันไม่มีที่เปิด เปิดได้แค่ข้างในเท่านั้น จอห์นคาร์เตอร์นี้เขารวยมากครับ ในพินัยกรรมนั้นเขาก็เขียนไว้ว่าให้มอบสมบัติทั้งหมดให้กับหลานชายเขาเต็มจำนวน แล้วทนายก็ได้เอาหนังสือที่บันทึกของจอห์นเขียนไว้ ฝากให้กับหลานชายเขา พร้อมบอกว่าจอห์นนั้นกำชับว่าให้หลานเขาคนนั้นคนเดียวที่มีสิทธิ์อ่าน ทนายก็บอกว่าคุณอาจค้นพบสิ่งที่คุณตามหาก็ได้ และนี่คือเรื่องราวครับ จะบอกได้ว่าไอ้หลานของจอห์นเนี่ยอ่านหนังสือให้เราฟังจนจบเรื่องก็ว่าได้นะ เมื่อ สิบสาม ปีก่อนในเขตแดนรัฐอาริโซนา ที่จอห์นเขารวยขนาดนั้นก็เพราะว่าเขาเป็นนักขุดสมบัตินั่นเอง เขามักพูดถึงถ้ำทองคำอยู่บ่อยครั้ง คือเขานั้นเป็นถึงผู้กองทหารม้าเลยนะครับเพราะว่าบ้าเรื่องสมบัติเขาจึงหนีทหารมาเพื่อตามหาทองคำนั่นเอง จนกระทั่งทางการนั้นตามหาตัวเขาเจอแล้วได้นำเขานั้นมาขังไว้บอกว่าต้องการให้เขานั้นมาสู้รบกับพวกอาปาเช่ คนกลุ่มนี้ก็น่าจะเป็นผู้ก่อการร้ายอะไรทำนองนั้นขณะที่อยู่ในคุกจอห์นนะก็ได้คุยกับผู้พันพาเวลว่าเขาจ่ายหนี้ทั้งหมดไปแล้วไม่ค้างคากับประเทศชาติแล้วเขาทำมามากพอแล้ว และยังบอกอีกว่าจะแหกคุกไปเอาทองคำและเมื่อได้มาจะซื้อตูดของผู้พันไปเตะเล่นเฮ้ยบาปนาดโดนอัปเปอร์คัตไปซะหนึ่งดอกสิพอถึงตอนกินข้าวก็เหลือผู้คุมที่นั่นแค่คนเดียวจอห์นก็เลยชิงกุญแจเอาออกมาพร้อมกับแหกคุกและขโมยม้าของผู้พันไปผู้พันก็เลยพาพวกนั้นตามไปนั่นแหละเลยได้มาพบกับพวกนักรบโดมิงโกพอดีนี่ก็น่าจะเป็นพวกก่อการร้ายอีกนะพวกมันจึงไล่ล่าเขา แล้วผู้พันนั้นโดนยิงครับจอห์นก็เลยช่วยเขาไว้ให้ขี่ม้ามาด้วยกัน แล้วก็ได้เข้ามาที่ถ้ำแห่งหนึ่งพวกโดมิงโกนั้นไม่กล้าเข้ามาเลยเพราะว่ามันคือถ้ำแมงมุมพอเข้าไปข้างในก็ไม่มีแมงมุมสักตัวหรอกนะมีแต่ทองคำต่างหากและนี่คือเหตุผลที่จอห์นนั้นรวยมากแต่เดี๋ยว ถึงแม้ถ้ำนั้นจะไม่มีแมงมุมก็ตาม มันก็ยังอันตรายอยู่ดีเพราะว่ามีชายปริศนาที่เป็นพวกเถินโผล่มาจะฆ่าจอห์น เลยได้มีการต่อสู้กันเกิดขึ้นก็แน่นอนครับ ผู้กองอย่างจอห์นนั้นก็ชนะไปและได้หยิบเหรียญอะไรบางอย่างของมันมา ไอ้คนเจ็บนั้นก่อนตายมันก็พูดว่าบาซู จอห์นก็เลยพูดตามทำให้จอห์นนั้นวาร์ปตัวไปที่ดาวอังคารหรือว่าบาซูนั่นเอง เมื่อมาโผล่ที่นั่นจอห์นก็เดินไปล้มแป๊ะไป เพราะว่าแรงโน้มถ่วงที่นั่นมันไม่เหมือนโลกเขาตัวเบายังกระนุ่นกระโดดได้ไกลและแรงมากมายมหาศาลจากนั้นก็ได้มาพบกับมนุษย์ที่นั่น คือพวกตัวเขียวๆเนี่ยเขาเรียกว่าทาร์กนะครับตอนแรกก็คุยกันไม่รู้เรื่องหรอกนะเพราะเขานั้นเลยจับตัวจอห์นไปด้วยกัน ภาพนั้นตัดมาที่นางเอกเธอมีชื่อว่าเดจา เธอนั้นก็คือองค์หญิงแห่งเมืองฮีเลียม ซึ่งณตอนนี้เมืองของเธอกำลังจะแย่เพราะว่าโดนพวกโซเดนกานั้นโจมตีพ่อของเธอนั้นที่เป็นราชาน่ะก็บอกว่าเพื่อป้องกันเมืองไว้ทางโซเดนกานั้นยื่นข้อเสนอมาว่า ต้องให้เธอนั้นแต่งงานกับเซปไทที่มันเป็นผู้นำของเมืองโซเดนกานะและถ้าหากทำตามนั้นพวกมันจึงจะหยุดสงคราม เธอน่ะก็ไม่อยากแต่งหรอกนะก็ได้ทะเลาะกับพ่อไป จนยานของเซฟทายนั้นมาถึงเมืองของพวกเขา แล้วพ่อจึงได้สั่งให้ลงจอดได้ และเตรียมจัดพิธีทำการแต่งงานแม่นางเอกน่าสงสารจริงๆ ทางฝั่งจอนที่โดนจับตัวมาก็โดนบังคับให้กินน้ำอะไรบางอย่าง และน้ำนั้นมันก็คือวุ้นแปลภาษานั่นเอง ถ้าหากกินเข้าไปแล้วจะสื่อสารกับคนที่นั่นได้ พอเขารู้สึกตัวมาอีกทีแล้วก็ ตัวอะไรก็ไม่รู้มาอยู่กับเขา แต่มันหน้าตาน่ารักมาก มันชื่อว่าอุลละ มันนั้นเกิดชอบจอนขึ้นมา เพราะว่าจอนปลดโซ่ได้แล้วหนีไป มันก็ตามไปทุกที่ แล้วไปโผล่ที่ที่พวกทากนั้นฉลองกันอยู่ พวกมันเห็นอุละมารบกวนก็เลยรุมเตะอุละ แล้วจอนก็ทนไม่ไหวเลยสั่งให้พวกเขานั้นหยุด และได้ชกทากตายไปในหมัดเดียว แต่ก็โดนพวกทากนั้นรุมจนหมดสติไป หัวหน้าของพวกทากก็เลยถามทุกคนว่า จอนนั้นหลุดมาได้ยังไง มันเป็นความผิดของใคร จนได้รู้ว่ามันเป็นความผิดของซูล่าที่เป็นลูกสาวของเขานั่นเอง แต่ก็ต้องทำตามกฎนำตัวเธอมาลงโทษโดยการเผาเหล็กแล้วจี้ พ่อของเธอก็บอกว่าต่อไปนี้จะทำผิดไม่ได้อีกแล้ว บนตัวเจ้าไม่เหลือที่ว่างอีกแล้ว ถ้าหากทำอีกโทษก็คือตาย จากนั้นก็มีฝูงบินผ่านมาทางนี้ นั่นคือยานของฮีเลียม นางเอกนั้นก็ได้หลบหนีจากการแต่งงาน พวกโซเรนกานั้นก็ตามมาและได้ต่อสู้กัน ทากนั้นบอกว่าปล่อยให้สองฝั่งนั้นฆ่ากันตายเลย ให้มันเหลือแต่ทากฝ่ายเดียว ในขณะที่ยานของนางเอกนั้นถูกโจมตี เธอก็หล่นออกมาจากยานเกือบจะตกไปนั่นแหละ จอนที่เห็นแบบนั้นก็เลยคิดว่านางเป็นมนุษย์เช่นเดียวกับเขา จึงโดดขึ้นไปรับตัวเธอ ก่อนที่มือเธอนั้นจะหลุดลงมาพอดี จากนั้นก็มีการต่อสู้กันครับ จอนนั้นก็ได้มาสู้กับเซฟไทแต่ก็สู้ไม่ได้อะนะ เกือบโดนมันฆ่าด้วยแหละ แล้วพวกทากก็เลยยิงถล่มยานของพวกมัน ทำให้พระเอกอย่างจอนนั้นหนีออกมาได้ และยานของมันน่ะก็ระเบิดไปหนึ่งลำ อีกลำหนึ่งจึงรีบหนีไป ทำให้ทากนั้นได้รับชัยชนะ และได้ยอมรับในตัวของจอน เพราะว่าจอนนั้นกระโดดเก่งอะไรทำนองนั้น นางเอกอย่างเดจา เธอนั้นบอกให้จอนน่ะสอนโดดสูงให้กับเขา ต้องการค่าจ้างเท่าไหร่ เธอก็ยอมจ่าย แต่เจ้าจอนน่ะบอกว่าไม่ได้ต้องการสอนใครทั้งนั้น เพราะว่าเขาน่ะมีทองคำอยู่แล้ว โอ้โห มาขนาดนี้ยังจะโลภอีกพ่อคุณ แล้วเธอก็ได้อธิบายเกี่ยวกับระบบสุริยะจักรวาลว่าตอนนี้เนี่ยพระเอกอยู่บนดาวอังคารที่มีชื่อว่าบาสุ ส่วนโลกนั้นพวกเธอจะเรียกว่าจาสุ นางเอกเลยถามว่าท่านมาได้ยังไง จอห์นนั้นก็ชี้ไปที่เหรียญที่พาเขามาที่นี่นั่นแหละ และนางเอกก็รู้แล้วว่าจะแก้ยังไง เลยชวนจอห์นนั้นไปที่วิหารของทาร์ก โซลาที่เฝ้าพวกเขาอยู่นั้นก็ห้ามไม่ให้ไป เพราะว่าที่นั่นมันคือที่ศักดิ์สิทธิ์ของทาร์กจะเข้าไปไม่ได้ แต่ก็ห้ามไม่ได้อยู่ดีครับ จอห์นนั้นได้อุ้มเดจาขึ้นไปอ่านอักษรอะไรบางอย่าง ประมาณว่าให้เดินทางไปตามแม่น้ำเพื่อพบกับประตูยมโลก แล้วก็จะพบกับทางกลับไปยังโลกอะไรประมาณนั้น แต่แล้วทาร์กก็มาเจอ จึงไม่พอใจเพราะว่าพวกเขานั้นไปลบหลู่เทพเจ้าของเขา และผู้ที่ซวยมากๆก็คือโซลานั่นเอง เพราะทำผิดครั้งนี้โทษถึงตาย ผู้นำทาร์กที่เป็นพ่อของโซลาจึงเข้ามาในซุ้มของผู้ที่กระทำความผิด และได้มอบเหรียญนั้นคืนจอห์นไป บอกว่าให้พาลูกของเขานั้นไปสู่แม่น้ำด้วย ให้เขาตายในอ้อมกอดของเทพีจะดีกว่าตายที่นี่ จากนั้นพวกทาร์กก็รู้ว่าพ่อของโซลานั้นทรยศ คือไอ้ทาร์กงาหักเนี่ยก็ไม่ค่อยถูกกับพ่อของโซลาเท่าไหร่นะครับ เลยเข้าทางมันพอดี ทางพวกพระเอกที่หนีมาก็มีเจ้าสัตว์อุลานั้นตามมาด้วย โซลานั้นบอกว่ามันจะตามท่านไปทุกแห่งหนในดาวดวงนี้ก็เลยต้องเอามันไปด้วยนั่นแหละ พอผ่านมาได้เกือบครึ่งทางโซลาเกิดสงสัยว่านางเอกนั้นจะพาไปที่เมืองฮีเลียมของเธอไม่ได้จะพาไปแม่น้ำยมโลกแต่อย่างใด นางเอกเธอก็เลยยอมรับความจริงว่า เรื่องทั้งหมดเธอโกหก ประตูยมโลกมันไม่มีอยู่จริง และที่เธอจะพาจอนไปเมืองของเธอก็เพื่อให้ช่วย เธอไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว นอกจากจะแต่งงานกับเซฟไท เธอนั้นไม่อยากแต่ง เธอก็เลยหนีมา จอนก็เลยรู้ว่าเธอนั้นเป็นองค์หญิง แล้วจอนนั้นก็เถียงไปว่า แต่เหรียญนั้นมันคือเรื่องจริง จึงได้พากันเดินทางมายังที่แม่น้ำยมโลกอย่างที่ว่า โซลาก็กำลังจะตามประสงค์ของผู้เป็นพ่อ กำลังจะออกไปตายกลางแม่น้ำ แต่จอนนั้นก็ห้ามไว้ได้ทัน จอนบอกว่าเจ้าจะตายไม่ได้ ในบรรดาทากทั้งปวง เจ้านั้นมีค่ามากที่สุด จึงทำให้เธอนั้นไม่คิดสั้น เมื่อมาถึงนางเอกอย่างเดจาก็บอกไปว่า เป็นไปไม่ได้ ประตูยมโลกไม่น่าจะมีอยู่จริง แต่แล้วจอห์นก็ได้อุ้มเธอกระโดดขึ้นไปอย่างที่นั่น เหรียญที่พาเขามาที่นี่จึงส่งแสงประกาย แล้วเปิดทางให้พวกเขานั้นเข้าไปในนั้น เดจาน่ะเธอก็เลยเอาเหรียญนั้นเข้าไปที่แป้นพิมพ์ มันจึงปรากฏคำสั่งในการเดินทางจากโลกมายังดาวอังคาร จากดาวอังคารไปยังโลก จอห์นนั้นก็เลยถามเธอว่า งั้นก็แสดงว่าตัวเองน่ะถูกส่งมาที่นี่ และนี่คือร่างเสมือนจริงของตัวเองอย่างนั้นหรือ แต่นางเอกก็ยังไม่มั่นใจเท่าไหร่ครับ เธอนั้นบอกว่าต้องการตำรา ไม่อยากเดามั่ว ต้องไปเอาตำรามาแปล ตำราที่ว่านั้นก็อยู่ที่หอวิทยาศาสตร์ อยู่ที่ฮีเลียม จึงจำเป็นต้องกลับไปเอา แต่วินาทีนั้นทาร์กก็มากันเต็ม มาล้อมพวกเขาเอาไว้ จึงมีการไล่ล่ากันเกิดขึ้น จอห์นนั้นก็ดูท่าทีว่าไม่น่าจะดี เพราะว่าเขาย้อนนึกถึงอดีต ภาพที่ภรรยาเก่าเขานั้นโดนฆ่า จึงไม่อยากให้มันซ้ำรอย ไม่อยากให้เกิดขึ้นกับเดจาอีก ก็เลยลงมาสู้เพียงลำพัง แต่ไม่เลย อุละก็ยังตามมาช่วยอยู่ดี จนในที่สุดพ่อของนางเอกที่ตามหาเธอนั้นก็ผ่านมาเจอ แล้วก็ได้ช่วยจอนไว้ได้ทัน นางเอกก็เลยบอกพ่อว่าชายคนนี้แหละที่ช่วยเธอไว้ เขามาจากโลก แล้วไอ้ตัวร้ายอย่างเซฟทายนั้นก็โผล่ออกมา และได้มาพิสูจน์ว่าตัวเองนั้นรักเธอจริง ได้มอบดาบให้เธอนั้นฆ่ามัน เธอก็ใจอ่อนครับ เพราะว่ามันยังยืนยันคำเดิมว่าถ้าแต่งงานกับมัน เรื่องร้ายทั้งสองเมืองจะไม่เกิดขึ้น เธอจึงไม่มีทางเลือกอื่นอีกแล้ว จึงจำเป็นต้องตกลง จากนั้นก็พากันกลับไปที่เมืองฮีเลียม องค์หญิงอย่างเดจา เธอเลยบอกจอห์นว่าเธอนั้นสามารถไขปริศนาอักษรนั้นได้แล้ว จึงได้มอบเหรียญนั้นให้จอห์นแล้วบอกว่าให้จอห์นนั้นพูดตามเธอ
จาซูพูดสิ พูดสิ
ที่จริงแล้วจอห์นนั้นยังไม่พูด เขานั้นกระโดดขึ้นไปที่บนเพดานต่างหาก ในขณะที่ออกมาก็โดนพวกเธอนั้นนะสะกดร่างกายเขาเอาไว้ ซึ่งมันก็ปลอมตัวได้หลายคนกันเลยทีเดียว มันนั้นได้อธิบายกับจอห์นว่าเมื่อพิธีแต่งงานเสร็จสิ้น พวกมันจะฆ่าเธอและคนทั้งเมือง แล้วเฮียแกนั้นก็บอกว่าตัวเองเป็นอมตะไม่ตายง่ายๆ แต่ที่ไหนได้โดนเจ้าโอลานั้นกัดเจ็บเหมือนกัน มันก็ได้มากัดคลายมนต์สะกดนั่นแหละ ทำให้จอห์นนั้นหนีไปได้ในที่สุด แล้วเขาก็ได้ขับยานออกมามาพบกับโซลา แล้วบอกว่าจะต้องหากองทัพนั้นไปช่วยเมืองฮีเลียมของเดจา จึงได้พากันกลับเข้าไปในกองทัพของทาร์ก แต่พวกทาร์กนั้นก็ไม่ต้อนรับ จึงได้จับตัวเขาไปเป็นเชลย เพราะว่าที่นั่นได้เปลี่ยนหัวหน้าคนใหม่ คือไอ้ทาร์กงาหักนี่แหละ มันท้าประลองกับพ่อของโซลา แล้วมันก็ชนะ มันจึงเป็นผู้นำแทน พ่อของโซลาจึงโดนคุมขังอยู่ที่ที่เดียวกันกับจอห์น แล้วพวกเขาก็ได้พูดคุยกัน ทาร์กนั้นบอกว่าลูกสาวของเขาได้ไปอยู่กับแม่บนสวรรค์แค่นั้นเขาก็ดีใจแล้ว แต่ที่แท้เธอยังไม่ตายครับ พ่อของเธอก็เลยโมโหมาก เพราะว่าจอห์นนั้นไม่ทำตามคำขอร้องของเขา แล้ววินาทีนั้นพวกทหารทาร์กก็มาจับตัวพวกเขาไปที่ลานประลอง ไม่ได้ไปสู้กับคนนะ ไปสู้กับวานอนขาว พวกทาร์กทั้งหลายก็รับชมกันอย่างสนุกสนาน แต่แล้วพระเอกก็คือพระเอกได้ชนะไปในที่สุด เมื่อสังหารวานอนขาวได้แล้ว จอห์นนั้นก็ท้าชิงบัลลังก์จากไอ้ทาร์กงาหัก เมื่อมันโดดลงมาก็ได้ตัดหัวมันขาดไปในที่สุด ด้วยเหตุนี้จึงทำให้กองกำลังทั้งหลายนั้นเชื่อฟังจอห์น จอห์นก็เลยชวนพวกเขาไปต่อสู้ช่วยฮีเลียม เพราะถ้าหากไม่มีฮีเลียม ดาวอังคารก็จะสิ้น ทาร์กทั้งหลายก็เลยยินดีทำศึกด้วย และได้พากันเข้าไปโจมตีเมืองโซเดนกา แต่ที่ไหนได้กองทัพของพวกมันมีแต่ทหารสำรอง เพราะว่ากองทัพทั้งหมดนั้นได้ยกไปที่พิธีแต่งงานที่ฮีเลียมแล้ว และทีนี้มันจะยึดครองฮีเลียมในคืนนั้นเลยนั่นแหละ จอห์นจึงจำเป็นต้องชวนทาร์กให้บินไปด้วยกัน เพราะว่ามันคือวิธีเดียวที่จะไปทัน แต่พวกทาร์กนั้นเขาไม่บินกัน จอห์นก็เลยจำเป็นต้องไปคนเดียว เมื่อมาถึงก็ได้มาขัดขวางพิธีแต่งงานไว้พอดี และได้บอกว่ามันเป็นแผนฮีเลียมนั้นถูกยึดครองเมืองไว้หมดแล้ว พอความลับแตกแล้วก็เซปไทก็ได้สั่งให้กองกำลังนั้นบุกโจมตีฮีเลียม คือจริงๆแล้วเนี่ยเซปไทมันไม่ได้รักองค์หญิงเลยแม้แต่นิดเดียว สิ่งที่มันต้องการก็คือครองเมืองฮีเลียมต่างหาก จากนั้นก็บวกกันอย่างชุลมุนวุ่นวาย พระเอกอย่างจอห์นนั้นพลาดท่าให้กับเซปไทเกือบโดนมันฆ่า แต่ว่าพวกทากนั้นก็บินมาช่วยพอดี ทั้งๆที่บอกว่าพวกเขาไม่บินกัน พ่อของโซลานั้นก็ได้ส่งดาบให้กับจอห์นตัดแขนของเซปไทขาดไป แล้วก็บอกว่าถ้าหากบอกความจริงเกี่ยวกับเทิร์นทุกเรื่อง จอห์นนั้นจะไว้ชีวิตมัน ในขณะที่มันกำลังจะบอกความจริง ไอเซปไทนั้นก็โดนของวิเศษจากพวกเทิร์นปิดปากตายไปก่อน แล้วไวรัสนี้ก็ลุกลามไปที่ตัวของจอห์น เพราะว่ามันได้มีพวกเธอนั้นควบคุมอยู่ พระเอกนั้นกำลังแย่มากครับ แต่นางเอกก็มาช่วยไว้ได้ทัน เธอนั้นก็ได้กลายร่างเป็นเธอและจับตัวเธอเป็นตัวประกันอีกด้วยเธอก็เลยฉวยโอกาสนี้กระชากเอาเหรียญจากมันส่งให้จอห์น แล้วจอห์นนั้นก็ได้ขว้างทิ้งไป และไปตกที่พ่อของโซลาพอดีเขาได้หยิบมันขึ้นมาแต่ว่าเธอนั้นแปลงร่างเป็นจอห์นและได้ไปขอเหรียญกับพ่อของโซลาแหม่แปลงร่างยังกับเอ็กเมนยังกับงอโค้งเลยนะจากนั้นมันก็หนีไป สงครามครั้งนี้ฮีเลียมก็เป็นฝ่ายชนะในที่สุดนั่นก็เพราะว่าพวกทากนั้นช่วยนั่นแหละจอห์นนั้นก็เลยขอเดจาแต่งงานซะเลย แล้วก็ดูเหมือนว่าเรื่องราวจะจบแต่ในตอนดึกจอห์นนั้นได้ออกมาขว้างเหรียญทิ้งไปเพราะเขาคิดว่าจะอยู่ที่นั่นจริงๆแต่ระหว่างที่กลับเข้าไปนอนนั้นเทิร์นมันก็ได้แปลงร่างเป็นทหารเฝ้าประตู และได้ส่งจอห์นนั้นกลับมายังโลกมาโผล่ที่ถ้ำแมงมุมของเขาเขาจึงมองไปยังผู้พันพาเวลแต่ผู้พันนั้นก็ตายไปซะแล้วจอห์นนั้นพยายามจะกลับไปหาหญิงอันเป็นที่รัก แต่มันก็ไม่สำเร็จสักทีเขาก็เลยน่าจะเอาทองกลับไปซึ่งมันก็เป็นเหตุทำให้เฮียแกนั้นรวยมากขนาดนั้นเลยนะ และก็ได้ทำการจ้างคนค้นหาพากันขุดตามสถานที่ต่างๆเพราะเขาคิดว่าเหรียญนั้นจะต้องอยู่ที่ไหนสักแห่งจนกระทั่งได้มาแล้วจอห์นนั้นก็รู้สึกร้อนรุ่มตายในห้องหนังสือไป และได้สั่งให้ทนายนั้นนำตัวเขาไปที่ห้องเก็บศพที่ไม่มีใครเปิดออกได้ ซึ่งในขณะนี้นะครับหลานของจอห์นกำลังอ่านให้เราฟังอยู่บอกแล้วอ่านจนจบเรื่องย่างกะชาลีเนี่ยฝันจนจบเรื่องเลยจอห์นนั้นก็เลยเขียนบอกหลานว่าทีนี้เนี่ยหลานคงรู้เหตุผลแล้วว่าทำไมลุงถึงยกมรดกให้หลานทั้งหมดลุงนั้นขอให้หลานเฝ้าร่างเสมือนจริงของลุงไว้อย่าให้ใครเข้าไปเป็นอันขาด และในขณะที่หลานกำลังอ่านบทความนี้อยู่ พวกมันอาจทำลายไปแล้วก็ได้หลานของจอห์นน่ะก็เลยจึงรีบไปที่สุสานนะครับ แล้วก็ได้ไปไขปริศนาจนสามารถเปิดประตูนั้นออกได้ เมื่อเปิดไปได้นะก็ไม่เห็นร่างของจอห์นเลยและเทิร์นที่มันเฝ้าดูอยู่ตลอดเวลามันก็ตามมาติดๆและกำลังจะฆ่าหลานของจอห์นแต่ก็โดนจอห์นนั้นยิงตายไปก่อนไอ้หลานของจอห์นนั้นก็งงมากครับเพราะว่าจอห์นนั้นยังไม่ตายเขาก็เลยเฉลยหลานบอกว่า ยาพิษนี้สกัดจากปลาปักเป้า พิษร้ายแรงเหมือนตายแต่มันก็ไม่ตายและก็ได้หยิบเหรียญจากตัวเทิร์นแล้วส่งตัวเขากลับไปยังดาวอังคารไปหาองค์หญิงเดจางงไหมครับถ้างงสรุปแบบคร่าวๆเลยนะ จอห์นนั้นเป็นทหารม้าแต่ว่าอยากหาสมบัติและได้เจอทองคำที่ถ้ำแมงมุมแต่กลับได้ไปโผล่ที่ดาวอังคารโดยทิ้งร่างเสมือนนั้นไว้ในถ้ำขณะที่อยู่ดาวอังคารนั้นก็ได้ตกหลุมรักกับองค์หญิงคนหนึ่ง และได้แต่งงานกันแต่อยู่ด้วยกันได้ไม่นานก็โดนเหรียญนั้นส่งตัวกลับมายังโลกเหมือนเดิมมาโผล่ที่ถ้ำแมงมุมจากนั้นก็ได้นำทองคำนั้นกลับไปทำให้เขารวยพอมีเงินที่จะจ้างคนตามหาเหรียญช่วยแต่ก็ไม่เจอแล้วก็ได้โกหกทุกคนว่าเขาตายเพราะว่าพิษของปลาปักเป้าแต่ที่ไหนได้วางแผนให้หลานชายนั้นเป็นตัวล่อ ให้เหรียญนั้นมาหาตัวเองและในที่สุดก็ได้นำเหรียญนั้นส่งตัวเองไปยังดาวอังคารอีกครั้งโดยยกสมบัติทั้งหมดนั้นให้หลานรักเพื่อปกปักรักษาร่างเสมือนจริงของตัวเองเอาไว้หวังว่าจะเข้าใจนะครับ และนี่คือจอห์นคาร์เตอร์ ต้องบอกว่าเสียดายมากครับที่หนังเรื่องนี้นั้นขาดทุนย่อยยับก็เลยไม่มีภาคสองออกมา แต่สำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าสนุกดี ดีถึงดีมากเลยแหละ และก่อนที่จะจากกันผมก็ฝากทุกคนกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้ทำคลิปออกมาเรื่อยๆเหมือนเดิมนะครับ ท้ายที่สุดนี้ สวัสดีครับ